วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ครับ ข้าวเหนียวก่ำกัญญานะครับ เป็นข้าวพื้นบ้านของเรานะครับ เป็นข้าวก่ำนะครับ เป็นข้าว เหนียวข้าวนาปีนะครับ ปลูกได้ปีละ1 ครั้งนะครับผม สำหรับแปลงนี้นะครับผม ทั้งปลูกเป็นเมล็ดพันธุ์ ปลูกแปรรูปนะครับผมสำหรับคนที่จะเอาไปทำเป็นข้าวหนม นะครับ ก็จะ เอาข้าวก่ำไปสีเป็นข้าวกล้องนะครับ ก็จะเอาไปผสมกับข้าวเหนียว เป็นข้าวเหนียวกข6บ้าง เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูบ้างนะครับ เอาไปทำข้าวเหนียวมูน ได้หลายๆอย่างนะครับ หรือว่าจะเอาไปทำข้าวหลาม ทำข้าวเม่านะครับผม ก็ มีพี่น้อง นะครับ พี่น้องหลายคนนะครับ ก็ เอาข้าวนี้ไปแปรรูปกันเยอะนะครับ เพิ่มมูลค่านะครับผม แล้วเราจะขายข้าวเปลือกกิโล20แต่เราไปแปรรูป เป็นข้าวเม่านะครับ ข้าวเม่าข้าวก่ำ นะครับผม อันนี้ใช้รถปักดำนะครับ รถปักดำก็จะใส่ต้นกล้าเยอะหน่อย เพราะ ต้นกล้ามันเล็ก แล้วก็รถ ที่รถดำนาเนี่ยมันจะ ฉีกกล้าหรือคีบต้นกล้าเนี่ยลงปริมาณเยอะ การแตกกอก็เลยจะเยอะนะครับผม ส่วนอันไหนที่เราเอามาซ่อมที่รถมัน คีบไม่ติดนะครับผม เพราะกล้าของข้าวก่ำเนี่ย มันเพาะไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าเรามือใหม่ด้วยนะครับ เอามาลงแปลงแล้วก็มันยุบ นะครับ หลายๆอย่างประกอบกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของเรานะครับ ก็ได้เรียนรู้นะครับผม ก็ ข้าวก่ำนะครับผมก็มีพี่น้องนะครับ สนใจกันเยอะ แต่ละสายพันธุ์มันก็จะมีลักษณะที่ต่างกันไปนะครับผม เราปลูก เราแปรรูปแล้วก็ สามารถเพิ่มมูลค่าได้หลายๆอย่างนะครับ ก็มีพี่น้อง ชาวนาหลายคนนะครับ เอา ใบข้าวนะครับ ไปทำเป็นชาใบข้าว ก็เพื่อที่จะ ให้คุณผู้หญิงนะครับ ลดความอ้วน นะครับ ลดไขมันในเส้นเลือด นะครับ ไปชงดื่ม ก็มีหลายคนที่ทำกันอยู่นะครับผม ก็ถือว่า ก็ดีนะ ถือว่าดี เพราะว่า จะได้ แหวกแนวการขายข้าวแบบเดิมๆ เหมือนเมื่อก่อนนะครับผม เมื่อก่อนเราเกี่ยวแล้วเราก็ไปขาย กิโลละ10 กว่าบาทนะครับซึ่งมัน กว่าเราจะได้เกี่ยวข้าวเนาะต้องใช้เวลา1 ปีนะครับผม ซึ่ง มันก็ปลูกได้ปีละ1 ครั้ง ใช้พันธุ์ข้าวประมาณ7 กิโล นะครับผม หรือว่าถ้าเราใช้พันธุ์ข้าว7 กิโล ก็สามารถที่จะปักดำได้ถึง1 ไร่นะครับแล้วแต่ ต้นกล้าที่เราใส่ นะครับผม พื้นที่ของสำหรับนาแปลงนี้นะครับผม ประสบการณ์ที่ปลูกมาก็ข้าวก่ำไม่ชอบนาลุ่มนะครับผม หมายความว่ายังไงนาลุ่มนาน้ำเยอะ ก็จะทำให้ต้น ข้าวเนี่ยสูง ข้าวก่ำเนี่ยมันจะยืดตามสภาพน้ำ ถ้า มัน น้ำเยอะข้าวก็ยืดสูงพอออกรวงไปปุ๊บ เมล็ดของข้าวก่ำเนี่ยมันจะมีเมล็ดใหญ่ใหญ่แล้วทำให้ข้าวมันล้ม นะครับการเก็บเกี่ยวก็จะลำบาก นะครับเราทดลองมา2 ปีแล้วนะครับขยับพื้นที่แต่ละพื้นที่ให้มัน ได้เราได้เรียนรู้ไปด้วยว่าแต่ละพื้นที่อันไหนมันเหมาะสำหรับปลูกข้าวก่ำ ปีที่แล้วใส่ที่ดอนแต่ว่ามีน้ำก็มีน้ำท่วมขังเล็กน้อยก็ให้ผลผลิตดีนะครับไม่ล้มสักต้นเลยนะครับ ข้าวก่ำทั้งหมดมีอยู่7 สายพันธุ์เนี่ย ไม่ล้ม นะครับผม ก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับผมเราจะทำเป็น คลิป วิดีโอสั้นๆนะครับผมเพื่อให้พี่น้อง ชาวนาหรือว่าบุคคลที่สนใจพันธุ์ข้าวนะครับผมก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม ก็จะได้เห็นลักษณะของ ต้นข้าวนะครับผม มันดีกว่าเราบางทีเราถ่ายภาพนิ่ง เราก็จะไม่เห็นลักษณะของต้นข้าวว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงมันแตกกอยังไงนะครับผม นี่ก็ฝากไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ